สดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนี่และสวัสดีค่ะ และมาแล้วนะคะ Matt Peranee และมาร์คสิวัฒน์ค่ะ นี่ นางเอกสาวและเจ้าสาวป้ายแดงนี่มากับหนุ่มหล่อมาร์คสิวัฒน์ของเรานะคะ เชิญตรงกลางได้เลยค่ะนี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ถ่ายรูปให้พี่สื่อเก็บภาพกันสักนิดนึงนะคะนี่ นี่หนุ่มหล่อกับสาวสวยของเรานะคะ วันนี้อยู่ยาวๆเลยนะจ๊ะร่วมงานกันข้างในนะคะ ขอเสียงกรี๊ดให้กับมาร์คและก็แมทหน่อยจ้า ขอบคุณทั้งคู่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเชิญข้างในเลย